มากันที่เรื่องราวของกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นะครับคือซนฮงมินนั่นเองนะครับก็บอกเลยนะครับว่าขอบคุณวง BTS มากๆนะครับที่ไปเปิดประตูนะฮะสู่โลกพรมแดนนะครับฝั่งยุโรปและก็อเมริกาทำให้เขานะครับสามารถใช้ชีวิตการค้าแข้งที่ต่างแดนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เอาละฮะจากฮอลลีวูดเราข้ามฟากมาเอเชียบ้างดีกว่าครับนี่เลยโอ้โหดาวเด่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซนฮงมินนะฮะกัปตันทีมฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้และกองหน้าสโมสรไก่เดือยทองในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดในอังกฤษนะครับล่าสุดให้สัมภาษณ์ขอบคุณวง BTS นะครับบอยแบนด์แสนฮอตแห่งยุคนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกทั้งในสหรัฐอเมริกานะครับและก็สหราชอาณาจักรเอง โดยในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนั้นนะครับซนฮงมินนะฮะที่ค้าแข้งอยู่ในทีมเดียวกับแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษเขาถูกถามนะครับว่าฟังเพลง K-pop บ้างหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวเนี่ยตอบว่าเขาเป็นคนเกาหลีนะก็ฟังอยู่บ้างซึ่งที่ชอบฟังนั่นก็คือเพลงของวง BTS นั่นเองครับ ส่วนเหตุผลเนี่ยที่ชอบฟังเพลงของ BTS นั้นมีหลายข้อนะฮะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือเขารู้สึกขอบคุณ7หนุ่มวงนี้เสมอครับเนื่องจากการมาค้าแข้งเล่นฟุตบอลอาชีพในต่างบ้านต่างเมืองนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ความโด่งดังของวง BTS นะครับทำให้เขาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในแง่ของการได้รับการยอมรับจากแฟนบอลและก็เพื่อนนักเตะนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหลายคนรู้จักและก็สนใจประเทศเกาหลีใต้ก็เพราะว่าวง BTS นั่นเองครับ
นอกจากนี้ค่ะความสำเร็จในระดับอินเตอร์นะคะโดยเฉพาะชาร์ตเพลงในสหราชอาณาจักรรวมถึงอังกฤษของวง BTS ยังมีส่วนสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยใช้เป็นแรงฮึดสู้กับอุปสรรคปัญหาที่ผ่านเข้ามาในช่วงเวลาที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนเพราะว่าเมื่อถ้า7หนุ่มวงนี้ทำได้เขาก็อยากจะทำให้ได้เหมือนกันนี่ก็เลยทำให้เขารู้สึกขอบคุณวง BTS อยู่เสมอค่ะ และตามข่าวก็บอกนะคะว่าวง BTS เองก็เป็นแฟนบอลของซนฮึงมินนะคะเช่นกันเลยก็หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญก็คือตอนที่พวกเขามาเปิดคอนเสิร์ตที่สนามเวมบลีย์ในอังกฤษวันเดียวกันกับที่ซงฮึงมินเนี่ยก็ไปลงเตะฟุตบอลถ้วยของยุโรปพอดี ทาง RM ค่ะ leader ของวง BTS ก็สวมหมวกที่พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษนะคะว่าแซ่ซนซึ่งเป็นนามสกุลของซนฮึงมินเพื่อส่งกำลังใจไปถึงซุปตานักเตะจากแดนกิมจิคนนี้ด้วยล่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคือหลายๆคนที่แบบเป็นคนเกาหลีหรือคนเอเชียเองเนี่ยรู้สึกว่าไปอยู่ต่างแดนนะโดยฝั่งยุโรปนะฮะอเมริกาได้ง่ายขึ้นเพราะว่าคนฝั่งนั้นเขาเข้าใจวัฒนธรรมเรามากขึ้นจากการเรียนรู้จากศิลปินพวกเนี้ย
ค่ะ ใช่ แล้วเหมือนว่าการพูดคุยสนทนาจะเปิดง่ายขึ้นเพราะว่าพอถึงปุ๊บอ้าวยูมาจากเกาหลีเหรอก็เราจะคุยกันเรื่องแบบ
เออ อา
Korean Wave กัน
เออ
เนาะมันก็แบบทำให้คุยกันแล้วก็ใกล้ชิดอะไรได้มากขึ้น
ดีเลยครับ
เยี่ยมไปเลยนะคะ